มันคือไม้ประดับกินได้ค่ะทุกคนดู ไม้ประดับกินได้และที่สำคัญ อร่อยมากๆและมีคุณค่าโภชนาการสูงมากค่ะทุกคน ต้องลองเลยนะคะ อือหือ อือหือ ไม้ประดับกินได้ค่ะทุกคน สวัสดีค่ะทุกคนวันนี้มาพบกับยาอีกแล้วนะคะ แม่บ้านลองทำ Methika channel ค่ะทุกคน วันนี้ค่ะทุกคนยามาบอกไม้ประดับกินได้ โอ้โห ถ้าพูดแบบนี้มันไม่เชื่อใช่ไหมคะ จริงๆไม้ประดับนี้นะคะ เราสามารถปลูกประดับและสามารถกินได้ด้วยค่ะทุกคน และที่สำคัญนะคะ เขาเป็นไม้ประดับที่มีโภชนาการที่สูงมากๆ โปรตีนสูง ธาตุเหล็กสูง และที่สำคัญแคลเซียมสูงกว่าผักโขมทั่วๆไปเลยนะคะ โอ้โห ถ้าพูดแบบนี้ทุกคนจะไม่เชื่อ อ่า เดี๋ยวยาจะกินให้ดูนะ อือหือ เห็นไหมล่ะคะ กินได้จริงๆค่ะทุกคน แต่ก่อนจะกินไม้ประดับชนิดนี้นะคะ เดี๋ยวอย่าไปตามยาเก็บเลยนะคะ ว่ายาเก็บและปลูกไว้สวยมากๆเลยค่ะ ไปดูกันเลยค่ะ เก็บได้แล้วนะคะ อันนี้คือเรียกว่าผักชายาหรือว่าคะน้าเม็กซิโกค่ะทุกคนเป็นไม้ประดับที่กินได้ค่ะทุกคน โอ้โห เดี๋ยวมาดูกันนะคะว่าคุณสมบัติเขาโภชนาการเนี่ยจะสูงยังไง แล้วก็ทำไมยาถึงจะให้ปลูกประดับไว้ที่บ้านนะคะ มาดูกันเลยค่ะทุกคน นั่นก็คือต้นอะไรรู้ไหมคะ เขาเรียกว่าคะน้าเม็กซิโกค่ะทุกคน หรือเรียกว่าผักชายา เป็นไม้ประดับ ที่สามารถปลูกลงในกระถางหรือลงดินหรือทำแนวรั้วทำได้หมดเลยค่ะทุกคน และที่สำคัญเขานี่นะคะ มีโภชนาการสูงที่สามารถกินได้ด้วยนะคะ ทำไมยาถึงบอกก็อย่างที่บอกค่ะ เรามีธาตุเหล็กที่สูงโปรตีนที่สูงและที่สำคัญเขามีแคลเซียมสูงมากกว่าผักโขมทั่วๆไปเลยค่ะ โดยเฉพาะที่สำคัญเลยนะคะ ผู้ป่วยที่เป็นกลุ่มโรคไตนี้นะคะ ที่จะต้องลดปริมาณโซเดียมลง ก็สามารถใช้ผักนี้นะคะ แทนผงชูรสได้เลยนะคะ คนไทยเราถึงเรียกว่าผักผงชูรสค่ะ นี่เลยค่ะ รสชาติเขาจะหวานมากๆเลยนะคะ และที่สำคัญนะคะ อย่ากินสดเด็ดขาดห้ามเลยนะคะ ทุกคนห้าม ห้ามทานสดนะคะ เพราะว่าผักนี้ค่ะทุกคน นี่ค่ะ ผักเม็กซิโกหรือเขาเรียกว่าคะน้าเม็กซิโกนะคะ เขาจะมียางด้วยค่ะทุกคน เพราะว่าเขาอยู่ในกลุ่มของยางพาราและสบู่ดำ ซึ่งทุกคนบอกว่ามันมีพิษ แต่ความเป็นจริงค่ะ คะน้าเม็กซิโกนี่นะคะ มีสารอยู่ในกลุ่มนะคะ ไฮโดรไซยานิกไกลโคไซด์นะคะทุกคน และหากเรานี่ค่ะ สัมผัส ผิวหนังของเรานะคะสำหรับผู้ที่แพ้ง่ายมากๆเลยนะคะ จะมีการระคายเคืองต่อผิวแสบและคันมากๆค่ะ วิธีนะคะ หากเราไปจับเขาโดยไม่ตั้งใจก็รีบล้างมือทำความสะอาดเลยนะคะ ส่วนสำหรับยาถามว่าเคยคันเคยแสบและคายเคืองผิวไหม เคยค่ะทุกคน แต่สำหรับยา อย่าทำนะคะทุกคนจะต้องใส่ถุงมือด้วยค่ะ เพราะว่าบางทีก็แสบคันเหมือนกันค่ะ แต่ว่ายาค่อนข้างที่จะคุ้นเคยกับเขา แต่ไม่แนะนำนะคะสำหรับผู้ที่แพ้ง่ายมากๆ และที่สำคัญเด็กอย่าให้เขาจับเด็ดขาดนะคะ แต่ทีนี้คุณยายจะมาแนะนำให้ทาน ไม้ประดับนี้ทานได้จะมาบอกแบบนี้ได้อย่างไร คือผลการทดลองและที่สำคัญนะคะ นักโภชนาการก็ให้คำแนะนำมาค่ะว่าเราทานได้ค่ะ ซึ่งทุกคนสามารถไปนำหาความรู้ได้เลยนะคะ เราจะกินได้เมื่อผ่านความร้อนแล้วเท่านั้นนะคะ เราจะต้องต้มเขาใช้เวลา สิบห้าถึงยี่สิบ นาที สารกลุ่มไฮโดรไซยานิกไกลโคไซด์นี้นะคะ ก็จะสลายหายไป แล้วเราก็สามารถกินได้ค่ะทุกคน เห็นไหมนะคะว่าไม้ประดับกินได้สร้างคุณค่าโภชนาการที่สูงมากๆ ดังนั้นก็ลองไปหานำมาประดับกันที่บ้านและสามารถทานได้ด้วยนะคะ และที่สำคัญคุณประโยชน์เขาก็มีนะคะทุกคน ประโยชน์ก็สูงมากๆอย่างที่ยาบอกค่ะ โภชนาการสูง โปรตีนสูง ธาตุเหล็กก็สูง และแคลเซียมก็สูง และเหมาะกับกลุ่มโรคไตมากๆ เพราะว่าเขาจะปกป้องนะคะ หลอดเลือ ของเราและหัวใจ ลดไขมัน ลดน้ำตาลในเลือดได้ด้วยนะคะ และที่สำคัญนะคะ ต้านอนุมูลอิสระค่ะทุกคน โอ้โห ประโยชน์ทำไมมันเยอะแบบนี้ และที่สำคัญคือต้านอนุมูลอิสระนี่แหละค่ะ โอ้โห ผิวดำอย่างยาบอกเลยแม่ แก่ไวจริงๆค่ะทุกคน อย่างนี้ยาก็ต้อง รีบทานเข้าไปเยอะๆค่ะ อือหือ นี่แหละค่ะ จะสาวขึ้นทันทีเลยค่ะทุกคน ทีนี้เหมาะแล้วจะขยายยังไงคะคุณยาบอกเลยค่ะทุกคน การขยายก็แค่เด็ด ยอดนี่นะคะ เด็ดออกมา แค่ปักลงดินปักลงในกระถางวัสดุปลูกของเรา แค่นี้ก็เขาก็จะเกิดรากและโตเลยค่ะ ไปดึงของเพื่อนมาแค่ยอดเดียว สามารถที่จะมาขยายได้เลยนะคะ แค่ปักลงกระถางแค่นี้ก็เป็นเขาปลูกง่ายดูแลง่าย ไม่ต้องมีอะไรซับซ้อนเลยค่ะ จะอยู่กลางแดดกลางจะอยู่ในร่มคือทำได้หมด แดดจัดแค่ไหน ร้อนแค่ไหน ฝนหนักแค่ไหน เค็มแค่ไหน อยู่ได้ในทุกสภาพของดินทุกสภาพอากาศ บอกเลยค่ะ คุณค่าที่ต้องมีในบ้าน ไม้ประดับกินได้ยาขอแนะนำเลยค่ะ วันนี้ขอบคุณมากๆนะคะ ที่รับชมคลิปยาจนจบ หวังว่าคลิปนี้จะมีประโยชน์นะคะ ไม้ประดับกินได้ แบบนี้อย่างนี้จะใช้อยู่ใหญ่จริงไหมคะทุกคน ต้องปลูกทันทีเลยค่ะ ว้าว อย่างนี้ต้องน่าลุ้นน่าปลูกกันเลยค่ะทุกคน ยาก็หนึ่งในนั้นที่แม่บ้านอย่างเราก็ต้องปลูกเอาไว้ ในยามที่อยากมีไม้ประดับกินได้ โอ้โห คะน้าเม็กซิโกขอแนะนำเลยค่ะ วันนี้สวัสดีค่ะทุกคน อย่าลืมนะคะ คลิปนี้หากถูกใจอย่าลืมกดไลค์กดแชร์ และกดติดตามยาไว้นะคะ จะได้ไม่พลาดคลิปดีๆค่ะ สวัสดีค่ะ